สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่ 18 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อเรื่องว่าปลายปี ตัดสินประเทศ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่า อ่านเอาไว้เป็นความรู้กันแล้วกันครับ วัคซีนจากโรงงานเนี่ยไปไหนบ้างก่อนที่จะฉีด ให้กับประชาชน เริ่มต้นที่การนำเอาวัคซีนจากโรงงานทดสอบคุณภาพก่อน แล้วก็มีการวิเคราะห์คุณภาพของวัคซีนในห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะมีการดำเนินการไปพร้อมกับการตรวจสอบเอกสารข้อมูลการผลิตและการควบคุมคุณภาพของผู้ผลิตหรือว่า Summary Production Protocol วัคซีนซิโนแวคจะใช้เวลาในการตรวจสอบคุณภาพนานประมาณ 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์ วัคซีนแอสตราเซเนกาที่มีโรงงานการผลิตอยู่ในประเทศไทยจะใช้เวลาในการตรวจสอบคุณภาพวัคซีนเฉลี่ย นานประมาณ 3 วัน ก่อนการอนุมัติเนี่ยนะครับ จะต้องส่งผลการตรวจสอบคุณภาพไปยังประเทศอังกฤษเพื่อทำการวิเคราะห์คุณภาพอีก 1 วันด้วยกัน หลังจากผ่านการวิเคราะห์คุณภาพจากประเทศอังกฤษแล้ว กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะทำการออกหนังสือรับรองรุ่นการผลิต ให้กับองค์การเภสัชกรรมซึ่งเป็นผู้นำเข้าวัคซีน จากนั้นองค์การเภสัชก็จะส่งมอบวัคซีนให้กับกรมควบคุมโรคต่อไป สำหรับขั้นตอนการจัดสรรวัคซีนเพื่อกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานนั้นนะครับก็จะเริ่มต้นจากการที่องค์การเภสัชกรรมไปรับวัคซีนจากบริษัทที่สนามบินสุวรรณภูมิอันนี้เป็นกรณีที่นำเข้ามานะครับแล้วก็ส่งตัวอย่างวัคซีนและเอกสารการตรวจสอบคุณภาพของวัคซีนเนี่ยไปให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบสภาพของบรรจุภัณฑ์ตรวจสอบจำนวนแล้วก็ตรวจสอบอุณหภูมิที่ใช้ในการขนส่งวัคซีนเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ แล้วกรมควบคุมโรคก็จะเป็นผู้จัดสรรและก็กระจายวัคซีนตามแผนการจัดสรรวัคซีนที่สบคได้พิจารณาให้ความเห็นชอบมาแล้ว ทีนี้ก่อนการส่งมอบวัคซีนไปยังพื้นที่ต่างๆทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะมีการวางระบบการควบคุมที่มีมาตรฐานตั้งแต่การตรวจสอบคุณภาพการเก็บรักษาและการควบคุมอุณหภูมิของพื้นที่ปลายทางที่จะรับวัคซีนด้วย การจัดวัคซีนทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือว่าคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหารจัดการนะครับโดยต้องฉีด ให้สมดุลกับวัคซีนที่ได้รับ ให้มีวัคซีนฉีดอย่างต่อเนื่องนั่นคือเส้นทางของวัคซีนก่อนฉีดให้กับประชาชน ครับ มาต่อกันเรื่องแก้ไข รัฐธรรมนูญกันอีกสักวันหนึ่งนะครับมีโพสต์ Facebook ที่น่าสนใจของพิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์ซึ่งเป็นอดีต อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้พูดถึงความร่วมมือกันของสองขั้วการเมืองใหญ่ อาจารย์บอกอย่างนี้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาก็คือเพื่อไทยกับพลังประชารัฐเนี่ยจะรวมหัวกันแก้ไขระบบการเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญให้เป็นบัตร2ใบเพิ่มจำนวนสสเขตลดสสบัญชีรายชื่อซึ่งสองพรรคนี้ได้ประโยชน์มากที่สุด เปลือกนอกของสภาชุดนี้เป็นการแบ่งพรรครัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านแต่ว่าเนื้อในเป็นการแบ่งระหว่างการเมืองเก่า กับการเมืองใหม่ ซึ่งถ้ามองเข้าไปข้างในทั้งเพื่อไทยและพลังประชารัฐจะเห็นได้ว่าแกนนำส่วนใหญ่ก็คืออดีตแกนนำไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยซึ่งพวกเขาก็คือนักการเมืองกลุ่มเดียวกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพียงแต่ว่าแบ่งบทกันเล่นในเกมเลือกตั้งและในเกมสภาแต่ล้วนมีผลประโยชน์สุดท้ายเหมือนกันก็คือการเข้าไปแชร์อำนาจภายใต้ระบอบเดิมที่ไม่แตะหมวด1และหมวด2อนาคตใหม่ก้าวไกลคือเป็นพวกพาลาวที่เข้ากับพวกเขาไม่ได้ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ต้องถูกกำจัดทิ้งเสีย นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์โพสต์เอาไว้นะครับผักกาดหอมบอกว่าก็ใช่ตามนั้นแหละครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยประกาศมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าไม่แตะหมวดพระมหากษัตริย์ขณะนี้จึงเหลือเพียงพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวเท่านั้นที่ยืนกรานว่าจะรื้อ หมวด1และหมวด2พร้อมกับมีการตีโพยตีพายไปว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนประเทศไทย คุณผู้ฟังครับก้าวไกลนี่พลาด ตรงที่ว่าตัวเองไม่มีกำลัง ไร้เสียงสนับสนุนแต่ คิดทำงานใหญ่สุดท้ายเนี่ยมันก็ได้แต่คิดนะครับและสิ่งที่คิดก็จะกลายเป็นเงื่อนไขไปทิ่มแทงตัวเองในวันข้างหน้าหากมีเสียงมากพอได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แต่โอกาสก็ริบหรี่ครับเพราะว่าการเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในพื้นที่เลือกตั้งที่จะไม่กลับไปเหมือนกับวันที่ 24 มีนาคม 2562 อีกแล้วนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะกลับเข้าสภาของผู้สมัครสสจากพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ง่ายอีกต่อไป เรื่องนี้ประชาชนส่งสัญญาณมาเป็นระยะระยะจากการเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งอบจ.ทั้งอบต.และก็เทศบาลที่พรรคก้าวไกลเนี่ยล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงไม่เว้นแม้กระทั่งเลือกตั้งซ่อมสสสถานะของพรรคก้าวไกล ก็คือการจั่วลม การเมืองเนี่ยมันเดินไปเร็วกว่าที่พรรคก้าวไกลคิดนะครับพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐส่งสัญญาณให้เห็นแล้วว่าเป้าหมายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือการแก้ไขระบบการเลือกตั้งสสอย่างที่พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์ได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าสองพรรคนี้มีเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างความได้เปรียบด้วยระบบเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 2540 เพื่อเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ การที่พรรคพลังประชารัฐทั้งขยับและเขย่าพรรค ปรับโครงสร้างใหม่คือสัญญาณเตือนพรรคการเมืองอื่นๆว่าหลังแก้ไข รัฐธรรมนูญรายมาตราไปแล้วอาจจะมีการยุบสภาเกิดขึ้น ตามข่าวเนี่ยโครงสร้างใหม่ของพรรคพลังประชารัฐอาจจะทำให้พรรคการเมืองอื่นต้องปรับตามนะครับชื่อของธรรมนัสพรหมเผ่าขยับจากรองหัวหน้าพรรคมาเป็นเลขาธิการพรรคน่าจะทำให้หลายๆพรรคเนี่ยหนาวๆร้อนๆกันได้ทิ้งประเด็นรัฐมนตรีแป้งไปก่อนนะครับมาว่ากันในเรื่องของการวางขุมกำลังของพรรคการเมืองเพื่อเตรียมเลือกตั้งใหม่ที่อาจจะมีขึ้นในเร็วๆนี้หากพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจยุบสภา ชื่อของธรรมนัสพรหมเผ่าสร้างผลงานให้กับพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้งซ่อมมาทุกสนามถือว่าไม่ธรรมดานะครับขณะที่พรรคการเมืองอื่นหลายพรรคยังอยู่ในภาวะระส่ำเพื่อไทย นอกจากจะหาหัวที่แท้จริงไม่ได้แล้วเนี่ยยังแตกออกไปเป็นพรรคไทยสร้างไทยประชาธิปัตย์เองก็ยังไม่หายตกใจจากความล้มเหลวในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก้าวไกลก็หลงเกมครับมุ่งไปโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักจนพรรคเสื่อมความนิยมลงไปมากนะครับเพราะว่าเสพคะแนนเสียงในโซเชียลมากกว่าในโลกของความเป็นจริงสุดท้ายก็ได้เสียงทิปไปครับ รอบปีกว่ามานี้แพ้เลือกตั้งทุกระดับแบบย่อยยับ ครับก็ให้จับตาดูเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเสร็จนะครับเราอาจจะได้ระบบการเลือกตั้งใหม่ก็น่าจะช่วงปลายปีพลเอกประยุทธ์ประกาศเปิดประเทศในอีก120วันก็ไปตกช่วงปลายปีเช่นกันซึ่งถ้าทำได้จริงคะแนนนิยมท่วมท้นแน่นอนนะครับเตรียมตัว เราอาจจะได้เข้าคูหาเลือกตั้งเร็วกว่าที่คิดก็ได้นะครับ